นี่มันอะไรกันครับเนี่ยกดเจอโซโล่ 100% เฉยเลย ยังไม่พอเนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นโตโร่เม็ดส้ม แล้วอย่างนี้รอดยากครับ เกมนี้อยู่ใน rank Overlord 30 ดาว ก็อยู่กับ 4YES นะครับ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย คลิปนี้ก็เป็นอีลินอีกแล้วนะ ตัวจริงไหมครับเนี่ย อีลินเนี่ยผมลงไปหลายรอบแล้วนะครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะ ที่ต้องลงเนี่ยเพราะว่ากดเจอโซโล่ 100% นะครับ มาดูกันว่าจะดูเดือดแค่ไหน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นโตโร่เม็ดส้มนะครับ กับอีชาที่ทุกคนอวย แล้วตีมี่โดนโตโร่ first blood ไปนะครับ มาดูข้อเสียของอีชากันนะ เห็นไหมครับ 65 โก ถ้าฆ่าหมีด้วยแล้วก็ฆ่าอีชาด้วยเนี่ยก็เท่ากับ 265 โกเลยนะครับ เท่ากับ shutdown triple kill เลยนะ อันนี้คือข้อเสียนะครับ จะ buff อีชาเนี่ย น่าจะต้องเริ่มจากการที่ทำให้หมีเนี่ยไม่ drop เงินก่อนนะครับ เกมนึงนี่ทีมเราเนี่ยได้เยอะเหมือนกัน ทำเกมพลิกได้เลยนะ เท่าที่โซโล่มาเนี่ยยังไม่เคยแพ้อีชาเลยนะครับ win rate โซโล่ปัจจุบันก็ชนะ 96 แพ้ 52 นะ อาจจะเป็นเพราะว่าฮีโร่ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แพ้ทางอีชายากนะ ในการโซโล่ rank เนี่ยเลนกลางผมจะเน้นเป็น mage โกงๆ แล้วก็ mage ที่เคลียร์ wave เร็วนะครับทำ wave เร็วนะ เช่นอีกนิดเตี่ยวเซียน อีลินประมาณนี้นะครับ ทำให้อีชาเล่นยากนะเวลาเจอฮีโร่พวกนี้นะครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นติด meta นะในความคิดผม ถึงจะ bug ก็เถอะ กดตี้เนี่ยไม่แน่นะครับ แต่ว่ากดโซโล่ rank เนี่ยเกมตามอีชามันทำอะไรยากนะ จะไม่เหมือน mage ที่การบ้านเก่งๆ เวลาเกมตามเช่นอีกนิด อิกกี้เตี่ยวเซียนประมาณนี้นะครับ การบ้านเก่งมาก อีลินก็การบ้านเก่งนะ สายเวทเนี่ย poke creep แป๊บเดียวหายเลย skill หนึ่งได้รัวๆนะครับ เกมนี้มีตีมี่นะ carry 2ตัวเล่นง่ายเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพนที่เล่นต้นเกมให้ด้วยเกมนี้เพื่อน draft ดีนะ เพนเป็นฮีโร่ต้นเกมที่เก่งมากนะครับ เล่นต้นเกมได้ดี แล้วเราเนี่ยเป็น carry 2ตัวนะ ยังไงก็ late game ไหวชิว รอเพนเข้านะครับ มุมนี้น่าเล่นนะ อย่างนี้รอดยากครับคีล่า โตโร่เขาโซนหลุดพุ่มนะครับเมื่อกี้ ผมเลยรู้พิกัดเขานะ ไฟแรกทำได้ดีนะครับ assist 3ตัวครับ แล้วก็ฝั่งเราได้มังกรมาด้วย poke เรื่อยๆครับ อีลินเนี่ยหากินง่ายมากนะ พุ่ม L ยึดพุ่มเก่ง ก่อนที่เราจะเข้าพุ่มเนี่ยแล้วก็ปา skill check ได้นะ ถ้ามีฮีโร่อยู่ในพุ่มเนี่ย ออร่าของ Boomstick ก็ทำงานนะครับ ดูง่ายมากเลย เสีย Dark Slayer ไปนะ เพนเข้าสวยครับ อย่างนี้รอดยากครับ ตั้งใจจะโป๊กอีชานะเมื่อกี้ แต่ว่าได้โตโร่มา เอลสูเจ็บมาก พยายามเล็งให้โดนปลาย skill นะครับ จะแรงมากเลย แต่ถ้าเราปาไม่โดนเนี่ย แค่มันกระจายออกแล้ว slow ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็ถือว่าโซนได้ดีแล้วนะ skill มันน่ารำคาญนะครับ อีลิน มีตีมี่พาเดินด้วย เล่นง่ายจัดเลยครับเกมนี้ แล้วก็ปา skill poke เรื่อยๆนะ ทำ wave ไปด้วยนะครับ ป่าลาวามาล่าง อยู่ล่าง2ตัวครับ ถ้าเจอก็เล่นได้นะครับ เพื่อนเราอยู่เยอะเลย เอลสูเจ็บจัดเลย เลนกลาง2ตัวครับ โป๊กใส่พุ่มก่อนนะ เช็คฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเขามาดักเราเสีย flicker ไม่คุ้มนะครับ ปา skill check ไปก่อนก่อนเข้าพุ่มนะ เอลสูเจ็บมากเลย ถ้าเขาไม่เดินกลับเลนกลางก็น่าจะโถมสจวตนะ แสดงว่าเขาจะโถมนะครับ อีชาเจ็บมาก ตีมี่ชุบสวยนะครับ ปล่อยนะครับ หมีตีป้อมแรงจัดเลย แล้วเลนบน เพื่อนได้ชาลอตมานะครับ แต่ว่าแลกยีน่าไป ทำกลางต่อ ตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วนะครับ เลนกลางมีคีร่าตัวเดียว อย่างนี้ได้ป้อมฟรีเลยนะ โอ้โห เราได้ป้อมกลางมาเร็วขนาดนี้ ฝั่งเขาจะเสีย position ในการหาเงินนะครับ ป้อมบนแล้วก็แตกนะ อันนี้เพื่อนเราสลับกันพลาดเองนะครับ สลับเลนไม่นัดเลยครับเกมนี้ โดนในพุ่ม1ตัวนะ ตอนนี้รีบหาเงินก่อนนะครับ ผมจะเอาเงินไปตบโฟเยสนะ เล่นเอลสุฝั่งตรงข้าม ปาไม่โดน ถ้าแค่โดนออร่ากระจายของอีลินเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ถ้าเข้ากลางตัวนี่เจ็บจัดเลย ผมมาเคลียร์ลึกนะ เลนบนเพื่อนรีบบวกไปนิดนึงนะครับ ก็เสียสจวตไป เลนบน เอลสูน่าจะเสียกดแข็งนะครับเมื่อกี้ คีร่าเจ็บมาก เคลียร์กลางก่อนครับ จะสังเกตว่าผมจะเล่นแบบใจเย็นเลยนะ ค่อยๆโป๊ค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆกินพื้นที่ไป หมีตบโคตรแรงเลย โดนอีชานะครับในพุ่ม โดนอีกแล้วนะครับ น่าจะเอลสูนะนั้นเมื่อกี้ โดนอีกแล้วครับ เอลสูเจ็บจัดเลย โปกเล่นได้เรื่อยๆนะ ตัวโคตรโกง ผมเจอบ่อยจนผมแบนอ่ะอีลินอ่ะ ตอนที่ยังเล่นอีลินไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมแบนมันบ่อยมาก พอเล่นเป็นแล้วเนี่ยฮีโร่ปั๊มดาวดีๆนี่เอง ชนะโคตรง่ายเลยครับอีลิน เพราะว่า patch นี้เนี่ยมันเป็น patch ที่ late game ง่ายนะ ประมาณว่าจบเกมยากนะครับ patch นี้ ส่วนมากเนี่ยจะดึงไปประมาณ 15 นาทีบวกทั้งนั้นเลย มีทั้ง creep slow มีทั้งต้องเอา object ก่อนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วอีลินเนี่ยมันเป็น mage ที่กันบ้านค่อนข้างเก่งนะ skill 1 poke เคลียร์ creep ได้เรื่อยๆ ยิ่งดึง late ก็ยิ่งเก่งนะครับ แล้วแรงจัดเลย ถ้าฝั่งเขา fight นานนี่โดนเพนนะ แล้วมาแล้วครับ บึ้มครับ หายหมด โอ้โห เพนเก็บหมดนะครับช็อตนี้ ดึง fight นานนะ แล้วมีแต่ตัวบางๆทั้งนั้นเลย เกมนี้เพนฝั่งผมเล่นตึงจัดเลยนะครับ ถ้าต้นเกมเราชนะเนี่ย late game ยังไงเราก็ชนะนะ อีชาเนี่ยมันกันบ้านยากนะครับ late game แทบทำอะไรไม่ได้เลย ป้อมกลางมาในนาทีที่ 9 นะครับ ถือว่ามาเร็วมากนะครับ ได้บาแลกเลนกลางมา เพื่อนตีมังกรนะครับ ตอนนี้เงินเรากับเพนเนี่ยนำมากเลยนะ เพนนี่ฉีกไป 9,000 เลยครับ ใครจะเอาลงวะเนี่ย เข้าชุดเดียวนี่หายแน่นอนฝั่งนั้น โป๊กเรื่อยๆครับ โป๊กให้รู้จัก เพนทำล่างยีน่าทำบน ทีมผมนี่เป็นงานจัดเลย Dark Slayer อีก 40 วินะครับ ถ้าขึ้นไหวก็ขึ้นนะ ถ้าขึ้นไม่ไหวก็ลงมาเอา Dark แล้วโตโร่เปิดไฟนะ อย่างนี้รอดยากครับ ไฟนี้ได้คีล่ามานะ แล้วก็ป้อมล่างนะครับ แล้วจะฝืนจบเลยหรือเปล่าเพื่อนเรา ออกทอยมา3คนแล้วนะตอนนี้ฝั่งเขา เท่ากับว่า damage drop จัดเลยนะครับ ทำอะไรอีลินยากนะครับ damage แรงแล้วก็พิวนะ แถมยังดูดเลือดอีก ยิ่งตอนเงินนำนี่โคตรน่ากลัวเลย จากประสบการณ์คนที่เจอมาเองนะครับ ผมเลือกที่จะปล่อยเลนบนเล่นเลยนะ แล้วชาร์ลอตเข้ามาอย่างนี้รอดยากครับ ทอยก็เอาไม่อยู่นะ แล้วมีสจวตอีก แครี่2ตัวนี้ยิงฟรีเลยครับ teamfight เราเยอะมากนะครับตอนนี้ โป๊กเรื่อยๆครับ เพนเข้าสวยนะ อีชาเสีย flicker นะครับ ปอมบนมากดดันได้ทั้งเกมเลยนะครับเกมนี้ เห็นเข้าสวยตลอดเลย แล้วเกมนี้ก็เป็นชัยชนะของเรานะครับ ก็เป็นดาวที่ 31 นะครับ ปัจจุบัน ID นี้ก็ 40 ดาวนะ ผมโซโล่ตั้งแต่ comp 5 นะครับ kill 3 assist 14 ตัวนะครับ เจอกับโซโล่เมส้มนะ แล้วก็โซโล่ 100% นะครับ เรียกได้ว่าตึงเอาเรื่องเลย damage 40% นะครับ teamfight 89% ถือว่าทำได้ดีนะในเกมนี้ เป็นไงกันบ้างครับ เกมนี้ถ้าสนุกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ